นะเดี๋ยวมากันเป็นแถวหมดรู้เรื่อง
คุณจุ๊บูบอกว่าเมื่อกลางวันยังรักกันอยู่เลยนะ
โอ
กูไม่รักมึงหรอก
้ย
ใคร
มึงอะตายเร็วนะพระสงฆ์พูด
ใครบอกว่าเอาสองคนนี้ไปเก็บเดี๋ยวโดน
พูดแล้วสับด้วย
โห
เขาพูดกันอย่างรู้เรื่องเลย
แม่น้องสแตมถามว่าสาวน้อยนอนร้องเพลงคนเมื่อเช้าหายไปไหนคะ
ให้แม่ดู
คนละล่างค่ะคนละล่างนะคะ
มึงเนี่ยอีร่างควาย
โอ้ย
อุ้ย น้ารู้ได้ยัง
ชีวิตจริงกูนั้นเจ๊ก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง
น้าเขารู้ได้ยังไงว่าเราตัวเหมือนควายอะ
นี่แหละพระโดนบันดาลให้เราพูด เจ๊ดูมันพูดนะ
เอาผ้าพับซะ
กูเข้าข้างเจ๊กูนะ
โอ้ยอย่าดัง
พวกมึงอะโดนแน่เลยพี่โนดเขาพูดอย่างนี้เลย
เดี๋ยวนะ
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเป็นไงล่ะติดไมค์แล้วอ่ะชัดไหมจ๊ะ
หูแตก
แม่ว่าเราสารพัดเลย
หูแตกไหมจ๊ะ
ให้ตายฟรีเลย
เดี๋ยวเจ๊จัดการ
คุณจงรักภักดีบอกเสียงซ้อนค่ะ
เจ๊ฟังไว้นะ บ้านเราเป็นลูกของพ่อแม่ที่บริสุทธิ์
เสียงซ้อนคือ
เสียงซ้อนเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้เลยนะตำรวจเขาพูดกันหมดเลย
คุณนัมเบอร์ถามว่าเวลาให้อาบน้ำแปรงฟันนะหมอดื้อไหม
เขาจะบอกเขาจะยิงกันเรื่อยๆ มึงไม่ต้องมาเย้ยอย่างนี้หรอก
ดื้อไหมไม่ดื้อไม่ดื้อเลยแกจะเรียก
มาเยอะ มาเยอะ
โอ้ยปากอย่างนี้คนเขาจะมายิงกันหมด
ด้วยซ้ำ
ไม่รู้จะบอก
เลย เขาหมั่นไส้อะ
เป็ดออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะน้องแจงโอ้โหเมื่อวานกว่าเราจะไป
ว่าจะจัดการ
ไปนั่งตรงนู้นไป
รับตัวเป็ดกลับมาได้
บอกว่า
สุดยอดมากเลยค่ะ
เจ๊ปูตรงไหนแล้วเจ๊ของเจ๊อะ
จัดการ สองคนนี้เมื่อไหร่ยายาจะจัดการ
ก็นะพับผ้าให้เสร็จก่อนสิจ๊ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องมาโพดมึงไม่ใช่คนบ้านกูนะเขายิงกันหมดเลยนะเขาบอกงี้เลย
ถ้าไม่พับผ้าตัวเองวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีใส่เสื้อผ้าไม่ต้องใส่
มึงตายเร็ว คนเขาจะยิงมึงกันหมดเลย
ปืนเขาอะไม่มีกันหรอกจ้ะ
มีสิ
คุณเลดี้อีลิสบอกว่าอยากให้ติดไมค์ที่หลานๆด้วยจ้ะโอ้ย
ปากอย่างนี้นะ อะไรดูแอบดู
มันดังไม่พอ
ดังยังไม่พอ
หูแตกอะ
สวัสดีค่ะป้ารัตนาไม่เจอตั้งนานสบายดีนะคะคุณเกศสลา
ไม่ต้องพูด อีปากอย่างนี้นะเขาหมั่นไส้กันหมดเลย
คุณอัญชลีถามว่าในกระเป๋าของคอมีเงินกี่หมื่นคะป้าต้อย
ป้า
ไม่ต้องถามเลยควาย
คุณอัญชลีอะ
มึงนั่นแหละ เจ๊มันสัตยายกันอย่างเงี้ย
อืม
ในบ้านเราเรียบร้อยกันนะพี่สาวเราก็เรียบร้อยในบ้าน มาพูดกันอย่างเงี้ยตำรวจก็หัวเดียว
คุณเนี่ยแต่คุณนี่ นั่งไกลไง
น้าจะสับคนนั้นคนนี้อยู่นั่นแหละ
เฮ้ย เป็นคนอื่นแล้วมันยืนในบ้านเราอย่างนี้นะตำรวจเขาใส่หน้ากันหมด
เสียงดังทุกวันเลยนะเราอ่ะ
เสียงดังสิ เจ๊จุกกูเป็นคนดีนะในบ้านเนี้ย
ขายเสื้อ เจ๊ให้เขาขายเสื้อสิ
เฮ้ยไม่ขายมันหรอก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าดอน
โอ้ย
ใช้ขาไม่ยกไม่ได้ไม่สวย
โอ้ย
โอ้ยขอบคุณ OMG ค่
ทำไมไม่สวยล่ะนี่แหละพระ
ยกขาไม่สวยเราเป็นผู้หญิง
ะสำหรับ แหลกไข่ตดคืออะไร
นี่แหละพระสงฆ์เขาพูดเลยนะ
เดี๋ยวนะ พอป้ารัตนายกเท้าขึ้นนี่ส่งของขวัญกันเพียบเลย
หน้าด้านตายเลย
โอ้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 
สัตว์
นี่แม่น้องสแตมบอกว่าเมื่อเช้าบอกว่ารักที่สุดในโลก
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาพูดสัญญากรรมอย่างนี้หรอก
เมื่อเช้าตัวปลอมค่ะตอนนี้ตัวจริง
เอาเถอะ พระเขานั่นหมดกันหมดแล้วเขาพูดกับตำรวจหมดเลยนะตำรวจผมจะฆ่าเอง
โอ้โห้
โอ ย
ตำรวจจะฆ่าเองเลยเหรอนะ
จะฆ่าคนโดยอัตโนมัติ
ป้าอยู่ที่ไหนตอนนี้ป้าอยู่บ้านเจ๊จุกจ้า
มึงก็ไม่ต้องมาพูดแล้วนะ
แต่อีกพักหนึ่งเราก็จะให้ป้าออกไปนอนในคอกหมูแล้วค่ะ
อีสัตว์
อุ้ย
มึงมาแต่งเรื่องอย่างนี้นะมึงไม่ต้องมาเรียกเขาแม่
แม่
ธุระอะไรอย่างเงี้ย
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ธุระอะไรไปเรียกเขาแม่
มึงอะเดี๋ยวตายโดยอัตโนมัติเลยนะพี่โนดพูดกับเรา
อาจจะได้
คุณกฤติยาบอกว่าพระอาทิตย์ตกดิน
เจ๊นอนตรงไหนเจ๊
นอนข้างๆเนี่ย
เริ่มเปลี่ยนทรงพลัง
มาเลยมาดูเลย
น้องๆเปิดเพลงเปลี่ยนองค์ค่ะจริงด้วย
มาเลยบัญชาอย่างนี้นะพระสงฆ์รับรู้หมดเลย
เป็นอะไร
กลางวันรักกันกลางคืนตีกันใช่ช่วงกลางวันอ่ะเราจะไม่
มึงมาแต่งเรื่องอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็
แหย่อะไรแกเลยทั้งสิ้น
ตายเร็ว
เราจะให้แกแบบสบายๆผ่อนคลายแล้วเราจะแค่มาแหย่แกช่วงที่เราไลฟ์เนาะ
มันเป็นใครอะเจ๊มันมาพูดในบ้านอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจ๊ก็เห็นนะ
ประมาณสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอ่ะเราถึงจะแหย่เขา
เนาะ เจ๊เป็นคนดีนะเขาต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เพราะว่า
หน้าตาสง่างาม
เราเถียงแกไม่ทันเนาะ
เสียงไม่ทัน
มึงไม่ต้องมาเถียงละควายดอง
โอ้ย
โอ้ยา
มึงตายแน่เลยพี่โนดพูดอย่างนี้เลย ผมเอาเรื่อง กูจะยิงให้ตายเขาพูดอย่างนี้เลย
โอ้โหทำไมใจร้ายกับพวกหนูจังอ่ะ
ใจร้ายเลย
โอ้
เบาๆ
ย
พูดเลยยันอย่างนี้
เบาๆหน่อย
โอ
ในบ้าน้
ย
เฮ้ย
โอ้ยเน้นเคี้ยวเน้นฟัน
ปากอย่างนี้นะกูไม่เคยไปด่าบ้านใครอย่างนี้นะ
แม่ เจ๊นั่งมานี่ยังไม่ถึง10 นาทีคำหยาบคายนี่ออกมาจากปากเยอะมาก
นี่แหละกูจะหยาบกับมึงเรื่อยๆ
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอีหน้าอย่างนี้นะมันเดินบ้านคนอื่นนะ